มื้อนี้ เฮาทำบุญ ครบรอบ ผู้ตายผู้วายชน คนหมดลมหายใจ ตายจากโลกไป ร่างกายสังขารถูกไฟเผา เหลือแต่เถ้าถ่านและโครงกระดูก ลูกๆหลานๆพ่อแม่พี่น้องลูกเมียลุงป้าน้าอา ต่างโหยหานึกถึง ผู้ที่จากไป เป็นเรื่องปกติของคนทั้งหลาย นะชีวิตเกิดขึ้นมามีทั้งความสงบมีทั้งความวุ่นวาย คนทั้งหลายต้องการความสงบต้องการความอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว คนทั้งหลาย ก็พยายามให้ความรักความเมตตาต่อกัน จึงอยู่นำกันได้ มื้อนี้ถือว่าเป็นมงคลเฮาถึงเรียกว่าทำบุญ พระมาเจริญพุทธมนต์เจริญความเป็นมงคลให้กับชีวิต นึกถึง ผู้ที่เพิ่นตายจากไป เห็นบ่ว่า มื้อหนึ่งก็ต้องถึงมื้อของเฮา เฮาอย่าประมาทกับชีวิต จะลืมคิดไปว่าลมหายใจ บ่ฮู้ว่าสิหยุดเต้นมื้อใด คันเฮาประมาทกับชีวิตก็เลยใช้ชีวิตแบบประมาท หลงไหลในอบายมุข นะบ่เข้าใจถึงความสุขความทุกข์ อยู่ไปมื้อๆซื่อๆกินข้าวอิ่มนอนหลับเที่ยวเล่นฟ้อนรำ ไปเรื่อยๆขาดศีลขาดธรรมสร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน ครอบครัวคือกันเมื่อเกิดขึ้นมามี เป็นสามีภรรยากัน ตัดสินใจอยู่ร่วมกัน ก็ต้องรักกัน สามัคคีกัน มีความเข้าใจต่อกันเฮาถึงตัดสินใจแต่งงานกันรักกันได้ เมื่ออยู่นำกันแล้ว ก็ต้องอยู่กันด้วยความรักความเข้าใจด้วยความไว้ใจกัน อยู่แล้วมีลูกมีหลานขึ้นมาก็ต้องฮักลูกฮักหลาน สอนลูกสอนหลานให้ถูกแนวทางที่ถูกต้องดีงามเสีย เขาก็เห็นต้นแบบเป็นแบบอย่าง เห็นพ่อดีเห็นแม่ดีลูกก็ต้องดีตามเป็นธรรมดา เป็นเรื่องปกติเขาเห็นสิ่งรอบข้าง เห็นบ่เดินตาม เนาะเพิ่นว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาบ่กัด คือกัน เป็นหยังหมาจังกัดคันบ่ตามผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่พาเดินไปถูกทางเพิ่นฮู้ว่าหมาอยู่หม้องใดเพิ่นก็บ่ย่างไป เมื่อบ่ย่างไปผู้ย่างตามก็บ่ถูกหมากัด แต่คันผู้ใหญ่บ่ฮู้จักว่าเป็นหมาเป็นคน ย่างไปหาหมาหมาก็กัด นั่นแหละก็เปรียบเสมือนลูกๆหลานๆทั้งหลายแหละ คันผู้ใหญ่บ่เป็นแบบเป็นแนวทางให้ นะลูกๆหลานๆก็ผิดลูกไปผิดทาง หลงไหลไปกับโลกอบายมุขทั้งหลาย เนี่ยคือพระเนี่ย เพิ่นสอน เพิ่นสอนให้เพิ่นให้เข้าใจว่ารักษากฎระเบียบวินัยกันอยู่นำกัน อย่าไป ทำลายความไว้ใจกัน อย่าไปถือโทษโกรธเคืองกันให้อภัยกันอยู่นำกันนะมันสำคัญ บ่แม่นว่าพระเพิ่น เป็นพิธีซื่อๆพิธีนี่มันเป็นเรื่องหลอกๆดอกมันเฮ็ดมา แต่สำคัญคือวิธีที่ต้องเฮ็ดว่าจังไดคือเพิ่น บอกเอารับศีล เพิ่นบอกว่าเอามาอยู่นำกันต้องรักษากฎกติกากันเด้อ อย่าไปเบียดเบียนกันทำลายกันระมัดระวังไว้ นี่ มีหยังก็ต้องบอกกันบ่แม่นปกปิดไว้ นั่นแหละเพิ่นว่า เนี่ยอย่าไปแย่งชิงของกันขโมยของกันผิดลูกผิดเมียผัวเดียวเมียเดียว เนี่ยบ่จะไปเกี่ยวกับผู้อื่นเขา เห็นบ่ รักษาผัวเมียคนเดียวยังรักษาบ่ได้อยากได้สองได้สามได้สี่ ผิดกันนะทะเลาะเบาะแว้งกันไปบัดนี้นั่นความความมักมากความบ่พอเกิดขึ้น ต่อมาอยู่นำกันก็ต้องซื่อสัตย์ต่อกันจริงใจต่อกัน ว่ามันโกหกกันอยู่นำกันก็เว้าคำพูดคำจากันม่วนๆว่านั่นแหละบ่มันพูดคำจาหยาบคายเพ้อเจ้อไร้สาระคุยกันไปคุยไปคุยมาก็บ่ถือหูกันก็ทะเลาะกันบัดนั่นแหละเพิ่นว่า เนี่ยมุสาเพิ่นว่าเป็นว่าหยังภาษาไทยเพิ่นแปลว่าโกหก ขี้ตัวภาษาเฮาอีสานนี่ขี้ตัว เนี่ยบ่เว้าความจริงนะปกปิดไว้ผิดกันแล้วว่านี่ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ห้ารักษากติกาแค่เนี้ย เนี่ย เห็นบ่มันเป็นจังซี่มาตั้งนานแล้ว เบรกบ่ได้ห้ามบ่ได้กินเหล้า เนี่ยสุราแปลว่าเหล้ามัจฉะแปลว่าของเมา แม่นหยังกะยาเฮ็ดให้มันมึนเมาหลงไหลไปแล้วเห็นบ่ เห็นบ่จุดเริ่มต้นของการชีวิตครอบครัวมันพังเพเพราะหยังก็เพราะนี่ กินเหล้าเมาเมาบ่มีสติก็ทะเลาะกันละบัดนี้ ผิดกันบัดนี้ตัวกันโกหกกันผิดลูกผิดเมียผู้อื่นไปหะห้ามไปบัดนี้เสพระมาลดน้ำมนต์ให้แล้วมันหายบ่แม่นเจ้าของเฮ็ดผิด โอ้กรรมเวรหยังในชีวิตคือตกต่ำเนี่ยสิบ่ตกต่ำจังได เฮาบ่เคารพกฎกติกากันอยู่นำกันมันก็บ่มีความสุขนั่นแหละ เพิ่นถึงต้องสร้างความสุขต่อกัน นั่นล่ะมื้อพบกันมอบสิ่งดีๆให้แก่กัน เฮาสิมาถาจากกันแล้วจังให้สิ่งดีแก่กันน่ะคือจังซี่ล่ะเห็นบ่ เนี่ยเฮามาเฮ็ดบุญให้ผู้ตาย เฮ็ดจังไดเสียปั๊บเนี่ยคือเฮ็ดความสุขให้ผู้ตายผู้ตายไปแล้ว เข้านี่ผู้ตายเนี่ยมันวัดกันเลยบัดนี้ว่าตอนมีชีวิตอยู่เฮ็ดบุญหลายบ่ ทำความดีหลายบ่ คันทำหลายเพิ่นว่าไปดี คันแม่นทำความชั่วไว้หลายก็ต้องไปตกต่ำบัดนี้ นั่นแหละเห็นบ่เฮากลัวเฮาย้านคือหยังนี่ย้านหยังย้านตายไปเป็นเปรตเป็นผี โอ้บ่ต้องย้าน คันทำดีซะอย่างบ่มีตายเป็นเปรตผิดผีแน่นอน ทำคุณงามความดีตลอดนี่โอ้ไปดี ถึงจะมีคนมาสาปมาแซงเฮาก็อย่าเพราะเฮาเฮ็ดดีเด้ เฮาต้องไปดีมันไผเห็นคนแรกเห็นก็คือเจ้าของเห็นมัน เฮาเฮ็ดดีมีความสุขทันที เฮ็ดแนวบ่ดีสิปกปิดไว้แล้วก็ใจมันร้อนรุ่มนอนก็บ่หลับกระซับกระส่ายฟันลายเนี่ยบอกมันสวดเมื่อกี้นี่บ่ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจะ มันว่าเนี่ยยันทุนนิมิตังนิมิตังแปลว่าฝันฝันดี นึกถึงพระรัตนตรัยเห็นบ่กราบพุทโธธัมโมสังโฆ นึกถึงสิ่งที่ดีงามนึกถึงคุณงามความดีของตัวเองที่ทำไว้มันก็มีแต่ความสุข น่ะจุดเริ่มต้นเฮาเบิ่งสิ ลูกคือกันเกิดมาเห็นพ่อเห็นแม่ บ่ออกนอกลู่นอกทางเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ เรียกแต่สิ่งดีๆต่อกันนึกถึงมันก็ฮักพ่อฮักแม่พ่อแม่ก็ฮักลูกเพราะว่านึกถึงเท่าใดมีแต่สิ่งที่ดีต่อกันเปลี่ยนใหม่บัดนี้ ลูกออกนอกลู่นอกทางแม่รับตาพ่อรับตานึกถึงเท่าใดก็นึกถึงแต่สิ่งบ่ดีเกิดขึ้นเพราะว่าลูกเฮ็ดบ่ดีใจก็เป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนนั่นสร้างกรรมบ่ดีต่อกันสามีภรรยาคือกัน นั่นสามีออกนอกลู่นอกทางไปกินเหล้าเมายามาเสียหาเงินหาทองก็หายากอยู่แล้ว พอหายากแทนที่จะเก็บเงินเก็บทองเก็บหอมรอมริบไว้สร้างเนื้อสร้างตัวหาความสุขต่อกัน กราบเอาไปทำลายบัดนี้ นั่นละบัดนี้แล้วสิจังได๋ชีวิตมันจังสิดีขึ้นมันก็บ่ดีขึ้นแล้วบัดนี้เพราะว่าไปทำลายความสุขของตัวเอง สุดท้ายก็ทำลายความสุขของคนรอบข้างอีกนั่นล่ะเขาว่าคนตัดทอนบุญกุศลของตัวเองบุญแปลว่าความสุขคันบ่มีความสุขแสดงว่าคนบ่มีบุญ มันเป็นแบบนั้น นี่แหละคันเฮาเข้าใจแบบนี้ชีวิตครอบครัวมันก็มีความสุขเกิดขึ้น อยู่กันก็อยู่กันด้วยความรักความเข้าใจ จากไปก็จากไปด้วยดีนึกถึงกันบัดนึกถึงก็นึกถึงแต่สิ่งที่ดีถึงจะจากกันไปร้อยปีพันปีความดีก็ยังอยู่นี่แหละคือเฮาแบบนี้สังเกตบอกว่าเฮานับถือในพุทธศาสนานับถือพระสงฆ์องค์เจ้าเพราะเฮาเชื่อต่อพระพุทธเจ้าว่าผ่านมาเป็น สองพัน กว่าปีเพิ่นก็ยังมีคุณงามความดีให้เราระลึกถึงเฮาถึงกราบไหว้บูชาขณะเพิ่นจากไปนานแล้วเฮายังปั้นรอรูปพระพุทธรูปขึ้นมารูปภาพขึ้นมาแล้วก็กราบกัน นั่นล่ะบัดนี้คือกัน พ่อแม่ก็คือกันบัดนี้ นั่นปู่ย่าตายายปู่ทวดทั้งหลายตายไปนานแล้วลูกหลานมันก็นึกถึงนึกถึงอย่างโอ้สมัยปู่ยังอยู่สมัยทวดยังอยู่พ่อยังอยู่แม่ยังอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดดีกับเฮาขนาดตัวเพิ่นสอนเฮาแต่เรื่องดีๆตัวเขาก็นึกถึง อันนี้ตอนมีชีวิตอยู่เสียปั๊บโอ้ยเว้ากับบ่ม่วนกับเขา เนี่ยออกนอกลู่นอกทางอยู่หลงไหลในอบายมุขชีวิตครอบครัวพังเพเนี่ยนั่นมันไผที่อยากนึกถึง บ่มีอยากนึกถึงแหละ เพราะมันบ่ดีนี่แหละคือมื้อนี้เฮากำลังคิดว่าผู้ที่ตายจากไปแล้วเฮากำลังทำบุญให้การทำบุญให้คือการระลึกถึงสิ่งที่ดีงามต่อไปมื้อนี้เด้อเนี่ยภรรยาได้ทำบุญไปให้ละ เนี่ยลูกได้ทำให้ละ คนนั้นคนนี้ลุงป้าน้าอาทำบุญไปให้เด้อ ไปให้คือให้เจ้าอยู่ให้เจ้าเห็นว่ามื้อนี้ข่อยบ่ได้ถิ่มได้ปาเจ้าข่อยยังระลึกถึงเจ้าอยู่ที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นบุตรธิดาต่อกัน เมื่อเป็นแบบนั้นเสียปั๊บก็เลยบอกว่านี่แหละมาฟังนำกันพระเพิ่นบอกให้ฟังอยู่นี่ เนี่ยเปลี่ยนความคิดใหม่จากความคิดร้ายเป็นความคิดดีเปลี่ยนจากอกุศลเป็นกุศลเสีย นั่นแหละเมื่อเป็นเช่นนั้นเสียปั๊บก็ให้ยินดีอนุโมทนาซะ ภาษาพระเพิ่นเลยว่าอุทิศบุญให้ นั่นแหละเฮาลองเบิ่งดูการอุทิศบุญให้ มันจังสี่มันเฮ็ดยากกว่าตอนมีชีวิตอยู่อีก เนี่ยสามีภรรยาอยู่นำกันนี่ให้บุญได้ทันทีเลยตื่นเช้ามายิ้มให้กันปั๊บให้ความสุขให้กันได้ทันทีระยะไกล นั่นไปห้างต่างจังหวัดไกลออกมาอีกแล้วหลายร้อยกิโล เนี่ยไปออกพันกิโล ตายจากไปบัดนี้บ่ฮู้ว่าอยู่เมืองเปรตเมืองผีมันจักหมื่นกิโลบัดนี้ มันสิฮอดบ่ซั่นบ่แม่นว่าเสียงไมค์ดังๆแล้วมันสิฮอดบ่แม่นมันอาศัยความบริสุทธิ์ของใจ คันใจบริสุทธิ์มันบ่ฮอด เกิดผู้ตายตอนมีชีวิตอยู่ทำบุญคุณบ่เคยทำคุณงามความดีทำบาปอกุศลหลายตกนรกหมกไหม้ ลองเบิ่งดูบัดหมื่นกิโลลองเบิ่งดูบัดนี่ ต้องอาศัยใจบริสุทธิ์เพิ่นถึงต้องอาศัยพระเป็นสะพานก่อน ทำไมยังคืออาศัยพระเป็นสะพานพระเพิ่นเป็นต้นแบบ เพิ่นเป็นอย่างที่ต้นแบบกับเพิ่นผู้อยู่ในศีล นะเพิ่นประพฤติแต่คุณงามความดี นั่นเพิ่นมีกิริยามารยาทงดงาม จะยืนจะนั่งจะเดินไปเหินใสมีกิริยามารยาทงดงามนั่นเป็นแบบนั้นเฮาสิอาศัยแต่เพิ่นนำบ่เป็นสะพานบุญเป็นอย่างเฮาจึงบ่เป็นเจ้าของบุญเอง นั่นน่ะเจ้าของบุญเองในการส่งไปเอง คือตัวเฮาเองคือกันก่อนตายเฮาต้องทำบุญให้หลายๆเมื่อเฮาตายไปแล้วบัดนี้เนี่ยบ่ต้องไปถามว่าไปสิเอาไปให้ เพราะเฮามีพร้อมแล้ว นี่เป็นแบบนี้ นั่นล่ะ คือลูกนี่แหละ บ่ต้องถามมูลมรดกจากพ่อจากแม่ให้ยาก ตั้งใจศึกษาเราเรียนทำการทำงานแล้วหาเงินหาทองได้แล้วบ่ต้องเอากับพ่อกับแม่ก็ได้บ่ต้องถาคอพ่อแม่ก็ได้ในมรดกตรงนั้นเพราะว่ามีแล้ว สร้างฐานะตัวเองได้แล้วนี่คนฉลาดมันต้องแบบนี้บุญกุศลคุณงามความดีคือกันบ่ต้องถา บ่แม่นสิถาให้พระสวดมนต์ให้ไอ้สวดให้มันบ่ได้เด้ เนี่ยอันที่สวดนี่มันบ่ได้ได้บุญเด้ มันเป็นคำสอนเด้นี่ เนี่ยสิ่งที่ได้บุญคือตอนฟังอยู่ตอนนี้แหละเออคิดได้บ่คันคิดได้เปลี่ยนความคิดใหม่นั่นแหละดีที่สุดข้าวนี่แล้วยืนใส่ถ้วยให้กันกินได้ อิ่มรู้สึกได้แต่บุญเนี่ย นะ เว้าออกไปซ้ำใดมันก็บ่มีเป็นตัวให้เห็น มันอาศัยตัวเฮาเองว่ามีความสุขบ่ที่ฟังอยู่ มันเป็นแบบนั้นคือนักเรียนเนี่ยเขาโรงเรียนบ่ตั้งใจฟังเวลาสอบสอบบ่ได้ พระเทศน์คือกันบ่ตั้งใจฟังบ่ฮู้เรื่อง คือเขาเขาหูซ้ายทะลุหูขวา คือเขาจนตายไปเป็นผีในป่าช้าพระไปสวดตามไปสวดในป่าช้าพุ่น ตามไปสวดในป่าช้าก็ยังบ่ได้ยินบัดนี้บ่เข้าใจสุดท้ายก็ลำบาก เป็นหยังลำบากตื่นเช้ามาบาตรก็บ่เคยใส่ เนี่ยบาตรก็บ่ใส่วัดก็บ่เคยไปลองคิดเบิ่งที่บาดนี่มันสิลำบากส่ำใดบาด หมู่เขาทั้งหลายที่ตายอยู่ในป่าช้าเขาใส่บุญเฮ็ดบุญเฮ็ดบาปเขาทำบุญคุณงามความดีขึ้นเกิดขึ้นแล้วเป็นหยังเขาก็ได้แต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขาในขณะนั้นแม่นบ่ นั่นน่ะพระอาจารย์เคยเล่าให้พี่น้องฟังอ่ะ นะเว้าแล้วเว้าอีกกับเรื่องพวกนี้นะมีผู้หนึ่งแต่ลุงอ่ะนี่เฮือนเราอยู่ข้างวัด เราปลูกกล้วยไว้อยู่ข้างกำแพงวัด มื้อหนึ่งกล้วยมันออกเครือ พุ่นมันโน้มไปหาวัดพุ่น ตั้งแต่สร้างอยู่เฮือนอยู่ไกลวัดบ่เคยเข้าวัดจักเทื่อ ตื่นเช้ามากินแต่เหล้า ทะเลาะกันกับเมียกับลูกอยู่นั่นเมิดมือเมิดเว้น มื้อหนึ่งกล้วยสุกเครือกล้วยมันสุกกล้วยมันก็โน้มไปพุ่นทั้งวัดพุ่นบัดนี้ สิไปตัดกล้วยเครือนั่นปั๊บมันก็สิหลุดลงไปในวัดบัดนี้ เฮ็ดจังไดบัดมันบ่ถนัดมือในการตัดกล้วยเครือนั่นย่างอ้อมเข้าหน้าวัดบัดนี้ถือมีดเข้าไปหน้าวัดพุ่นไปตัดกล้วยเครือนั่น ตัดปั๊บ กำลังสิแบกกล้วยออกจากวัด หลวงพ่อย่างมาพอดีเอ้าว่าจังไดล่ะพ่อออก เฮ็ดหยังล่ะโอ้ยมาตัดกล้วยสุก อายเด้บัดนี้อายหลวงพ่อ บ่กล้าแบกกล้วยออกจากวัด ถือไปเสร็จปั๊บโอ้หลวงพ่อเอ้ยขอถวายกล้วยเครือนี่ ถวายกล้วยให้หลวงพ่อเครือนั่นปึ๊บเรียบร้อย ตาลุงคนนี้ตายไปเรียบร้อยเสียปั๊บ เกิดมาในชีวิตเนี่ยเคยทำบุญทำทานเพราะกล้วยเครือเนี่ย สุดท้ายไอ้ด้วยความวิบากกรรมของเจ้าของกินเหล้าเมายาเป็นอบายมุขจิตใจยึดติดทะเลาะกับลูกกับเมียตายไปบ่ได้ไปเกิดบนสวรรค์แต่ไปตายเป็นเปรต สุดท้ายเสบียงตอนที่เป็นเปรตอยู่น่ะมีกล้วยเครือเดียว นั่นน่ะ ตอนที่เป็นเปรตอยู่ก็กินแต่กล้วยเครือนั่น น้ำตาไหย่อยๆบาดนี้โอ้ยกูจะเกิดใหม่ได้บาดนี้กูจะเกิดใหม่ไปทำบุญได้กูจะเกิดใหม่ไปใส่เข่าได้บาดนี้กูจะเกิดไงไปใส่แกงได้บาดนี้ นั่น มันบ่ทันแล้วพอตายไปแล้วเหลียวบางมูเปรตผู้อื่นเสร็จปั๊บเนี่ยโอ้เขากินข้าวฮ้อนๆบาดนี้ นะข้าวต้มขนมเต็มหมดเลยอยากกินของเขาจะเอากล้วยไปแลกขนมเขาก็แลกบ่ได้เพราะว่าผลทานคนละอย่างกัน เสร็จ นั่น อยากเกิดมาเป็นคนบาดนี้ เปรตมันบ่แม่นอายุแค่นี้เป็นหมื่นปีบุญเป็นล้านปีบุญ เบิ่งดูบาดนี้ก่อนสิหมดอายุหมื่นปีล้านปีเป็นจังไดล่ะลองคิดมึงเนาะกล้วยเครือหั่นมันมีจักหน่วย เหมิด พอเหมิดแล้วก็ร้องโหยหวนอยู่ในป่าช้านะ หมามันได้ยินเสียงมันก็หอนรับแล้วบัดนี้นั่น แบบนั้นเนี่ยจะเป็นจังซั่นอยู่บ่นั่นล่ะคันเข้าใจแล้วก็ต้องพากันน้อมนำเอาไปคิดเอาไปพิจารณาตามพระอาจารย์บอกเด้อ นี่ล่ะ มื้อนี้เนี่ยที่พระอาจารย์มีโอกาสได้มาเนี่ย <coughs> นานๆเทื่อได้มานะ คันบ่มีเหตุจังซี่ก็บ่ได้มาให้ฟัง พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายคือกัน นะบ่ว่าแต่ญาติแต่โยมคู่มือมันออกนอกลู่นอกทางมันบ่อยู่ในศีลในธรรม ผ้าเหลืองคลุมต่อโกนหัวซื่อๆแต่บ่ฮู้ว่าอะไรผิดชอบชั่วดีบาปบุญคุณโทษบ่ฮู้ก็เลยย้ำกันไปหมดเลยบาดนี้เห็นบ่บ่ว่าเด็กเล็กเด็กแดงลูกน้อยพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายต่างออกนอกลู่นอกทางหลงไหลไปกับโลก กับเทคโนโลยีจนลืมคุณงามความดีไป นั่นน่ะเห็นบ่คู่มือเนี่ย วันสำคัญต่างๆเสียปันบ่ลูกมาเคยกราบพ่อกราบแม่บูชาพ่อบูชาแม่ผูกข้อไม้ข้อมือให้พรต่อกันมีบ่ยาก มันเริ่มยากขึ้นแล้ว นั่นล่ะอันนี้คือพี่คือน้องให้เข้าใจ นั่นให้ฮักกันหลายๆสามีก็ฮักภรรยาภรรยาก็ฮักสามี พ่อก็ฮักลูกแม่ก็ฮักลูกซะลูกก็ฮักพ่อฮักแม่ ฮักพี่ฮักน้อง นั่นฮักลูกน้องเจ้านายเพื่อนสนิทมิตรสหายฮักแพงกันซะ ตอนมีชีวิตอยู่นี่มอบแต่สิ่งที่ดีให้กัน เมื่อเฮาตายจากกันไปแล้วเฮาบ่มีโอกาสทำดีต่อกันเลย ดีก็บ่ได้ทำชั่วก็บ่ได้ทำเพราะว่ามันไปตามผลแห่งกรรมของไผของมันแล้วแม่นบ่นี่แหละสำคัญที่สุดลองคิดตามเด้อเฮ็ดหยังผิดเฮ็ดหยังถูกอย่าไปโทษผู้อื่นโทษเจ้าของหั่นละ เนี่ยเจ้าของเนี่ยแหละเป็นคนผิด แน่บอกว่าเฮาบ่ผิดนะนั่นล่ะเพราะเฮามีอัตตาตัวตนไงบ่ยอมรับผิดความผิดของเจ้าของ นั่น เบิ่งดูเฮ็ดหยังว้ายเฮาเป็นผู้มีบุญตัวคันเป็นผู้มีบุญต้องถามเบิ่งก่อนว่าหน้าเจ้าของสมควรเป็นผู้มีบุญบ่ หน้าอมแต่ความทุกข์บัดนี้หั่น นอนก็บ่หลับคิดหลายบัดนี้นั่นมันสิหาความสุขมาแต่ไสจังซั่นบุญบ่มีเลยบัดนี้ เนี่ย เป็นต้นคนมีบุญหน้าตามันยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน บ่เก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิดให้มันเปลืองหัวใจ นะมีหยังเรื่องหยังก็ปล่อยมันผ่านไปเสีย พอแล้วทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดนี่ พระเพิ่นสอนแบบนั้นเหมือนเพิ่นสวดเห็นบ่อภิธรรมเวลาคนตาย เพิ่นสวด อตีตาอนาคตาปัจจุบันนาเพิ่นบอกอตีตาคืออดีตอย่าไปยุ่งกับมันมันผ่านแล้ว อนาคตาอนาคตจะบ่ฮอดจะไปเพ้อไปฝันปรุงแต่งมันอยู่กับปัจจุบันนี่ดีที่สุดแล้ว นั่นเพิ่นสอนเฮาแบบนั้น นั่นให้พี่น้องคิดแบบนั้นแหละ คนดีก็คือเฮานี่แหละคนชั่วก็คือเฮาละเฮาเฮ็ดดีเฮาได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่วแม่นบ่นั่นบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดดีแล้วเฮาบ่ได้ดีเฮ็ดชั่วบ่ได้ชั่วมันบ่แม่น เนี่ย แบบนั้นแหละเป็นหยังจังนอนบ่หลับก็นอนบ่หลับแล้วเฮ็ดเรื่องร้ายๆมันก็นอนบ่หลับเฮ็ดแต่เรื่องดีๆมันก็นอนหลับฝันดีแล้วคน แบบนั้นแม่นบ่คิดจังซี่แหละพิจารณาแบบนี้สุขสบาย นั่นล่ะเข้าใจบ่พี่น้องทั้งหลาย เนี่ยผู้เพิ่นตายไปแล้วน่ะ บุญกุศลคุณงามความดีมันไปถึงอยู่แล้วล่ะถึงหยังบ่นั่นล่ะผู้เพิ่นทรงก็คือผู้ใจใจตั้งมั่นใจอันบริสุทธิ์มันไปถึง มือนี่คือความโชคดีคือว่านี่บุญผู้นั่งอยู่บุญ เป็นลูกชายคนโต <coughs> ของผู้ที่เพิ่นตายไป นะเพิ่นไปบวช นะคันว่าการไปบวชเนี่ยบ่บ่สามารถทำบุญสุนทานได้เฮาลองคิดเบิ่งดูเพิ่นว่าจังได ผู้ใดไปบวชแสดงว่าให้พ่อแม่จองไส้ผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ได้นั่น ก่อนที่จองไส้ผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ได้แสดงว่าลูกชายไปบวชต้องตั้งใจปฏิบัติ สร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นแผ่เมตตา ให้ ให้พ่อให้แม่บุญทั้งหลายจงสำเร็จแด่บิดามารดาของข้าพเจ้าด้วยเถิดนั่น มันเป็นแบบนี้บ่ต้องอาศัยสะพานผู้อื่นบัดนี้ เฮาเป็นสะพานเองเพราะเฮาเป็นลูกให้เองได้เอง นั่นจบบ่จบ แบบนี้ล่ะ นะ เข้าใจบ่พี่น้องทั้งหลายได้ยินชัดบ่